อุ้ยอย่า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 ปิดไฟอย่าปิดไฟมองไม่เห็นอุ้ยเฮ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 ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเอืออะไรอ่ะเออโอ้โหน่ะอุ้ยหน้าแหกเลยอ่ะเหลือแต่ฟันช่วงล่างโอ้โหคุณตายโอ้ยมันให้เกิดใหม่ได้เฮ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเออโอ้โอ้โอ้ holy shit holy shit ตายตายพันวีตาย
มาแล้วแบบ
โอเคโอเค
กระกระดิกกระดาก
มันไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะมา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 เปิดไฟเร็วเร็วรอรอรอ มานี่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 อยู่นี่เปิดไฟเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเออเออมา
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เออวิ่งเลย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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเอ้ยนี่ไงบ้านบ้านบ้านนี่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 บ้านบ้านบ้านมาเร็วมาเร็วมาเร็วบ้านอยู่นี่มาดิอุ้ยน่ากลัวละน่ากลัว เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหหัวแตกโอ้โหเรารู้แล้วใช่ไหมตัวอะไรทำแบบนี้เรารู้แล้วใช่ไหม